สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวไม้อีกแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นในชื่อคลิปอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับแบรนด์น้องใหม่ครับ แบรนด์นี้เลยครับ อ่า ชื่อแบรนด์ว่า Hundred นะครับผมซึ่งแบรนด์เนี้ย เอ่อให้คิดซะว่าเป็นแบรนด์ลูกของลีนิงละกันนะครับ ก็เป็นตัวล่างๆของทางลีนิงนะครับสำหรับไม้นะครับที่ผมจะเอามารีวิวให้วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะรีวิวรุ่นนี้เลยครับ Flutter S Zoom ครับ ตัวนี้ อ่า มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่ราคาจับต้องได้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ตัวตัวแรกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำถึงเรื่อง Flutter S Zoom ก่อนนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ให้ดู จุดเด่นของไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือไม้มันจะมีทั้งหมด หก สีนะครับ แต่อันเนี้ย เอามาให้ดูสี่สีก่อน นะครับโหจะให้ดูไงดี ขอแยกแล้วกันนะ ขอแยกเป็นสองสี สี เดี๋ยว อ่ะ ให้ดูตรงตัวก้านแล้วกันนะ อ่า อันนี้จะเป็นสองสีนะครับ ลายจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกสองสี ข้อดีของไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือไม้ตัวนี้มันเป็นไม้ที่น้ำหนัก ห้า ยู นะครับ เป็นไม้ที่น้ำหนัก ห้า ยู แล้วก็ ก้านนะครับ ก้านของตัวนี้ในสเปคบอกว่าเป็นก้านอ่อนครับ ซึ่งหายากมากๆนะครับ ในสมัยนี้ที่จะเป็นก้านอ่อนนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลาง กลางไปทางแข็งหรือไม่ก็แข็งไปเลยนะครับ ขนาดไม้ราคาเริ่มต้นอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นไม้ก้านกลางซะหมดแล้วนะครับ แต่ตัวพวกนี้ มันจะเป็นไม้ก้านอ่อนนะครับ ไม้ก้านอ่อนก็คือทำให้การสวิงลูก การดีดตัวของหัวไม้ของก้านไม้เนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น ก็คือเราก็สามารถตีลูกได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับ แล้วก็ จุดหลักๆของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าเอาตัวไหนที่จะเห็นชัดๆให้ดู อ่ะ ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะ เพราะว่า มันน่าจะเห็นชัดดีนะครับ อ่ะ ตัวนี้จะเป็นไม้ ห้า ยู นะครับ แต่เป็น ห้า ยู ที่หัวหนักในในสเปคนะครับ หนัก สามร้อยเจ็ด อ่า เป็นไม้ ห้า ยู ในเกมบุก สามร้อยเจ็ด นะครับ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด สามสิบสอง ปอนด์ นะครับ grip จุดเด่นๆเลยนะครับ จะเป็น grip จี หก นะครับ เป็น grip เล็กนะครับ จับถนัดมือมากๆนะครับ แล้วก็อันที่ผมชอบแบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของตะไก่ครับ ในเรื่องของตะไก่ แต่ตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวนะเอาให้เห็นชัดๆนี่อ่ะเห็นชัดๆเป็นสีนี้แล้วกัน นะครับ ตะไก่ตัวนี้ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมครับมันจะกันเฟรมยุบด้วย นะครับตะไก่มันจะมาในรูปแบบเป็นแผงนะ ข้างบนจะมีสองจุดนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ จะมีสองจุดเหมือนกัน กันเฟรมยุบ นะครับแล้วก็เฟรมตัวนี้ มันเป็นเฟรม power box ที่มันทำให้เล็กกว่าปกตินะครับทำให้ตัดอากาศได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็สวิงตีง่ายขึ้นนะครับเป็นเฟรมบล็อกนะครับแล้วก็ ที่เขา present มาเนี่ยก้านตัวนี้นะครับทั้งสองรุ่นเนี่ยมันจะมี เอ่อ Faster S Zoom กับ S Attack ตัวนี้นะครับแต่อันเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปทำรีวิวคลิปต่อไปนะครับตัวตัวนี้เอาซูมก่อนนะครับก้านเขาจะบอกว่าเล็กถึง หกจุดห้า มิลครับอ่ะเมื่อกี้อาจจะยังไม่เห็นกันจะอยู่ตรงช่วงนี้ หกจุดห้า มิลนะครับก็คือช่วยในเรื่องของการสวิงนะครับแรงเหวี่ยงอะไรเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับมีช่วยในการส่งลูกด้วยเป็นไม้ ห้า ยู ที่ หัวหนัก นะครับผมลองตีแล้วแหละ นะครับก็ถึงว่าใช้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในช่วงสุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปสู่ช่วงถัดไปกันเลยนะครับช่วงถัดไปเดี๋ยวผมจะมาวัดค่าต่างๆของตัวไม้ให้นะครับว่าเอ่อเป็นไม้ ห้า ยู ก้านอ่อนหัวหนักและ grip เป็น grip จี หก เนี่ย balance point จะจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าสามร้อยเจ็ดและน้ำหนักไม้จะจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่า เจ็ดสิบแปดบวกลบสองแล้วก็ค่า swing weight จะเป็นยังไงถ้า grip เล็กลงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยในช่วงที่สองครับ เอาละครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงน้ำหนักของตัวไม้แล้วก็ balance point รวมไปถึงค่า swing weight ด้วยนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับ Hundred Flutter S Zoom นะครับตัว Zoom ตัวนี้ที่เขาบอกว่าน้ำหนัก ห้า ยู เป็นไม้ก้านอ่อนหัวหนักสามศูนย์เจ็ด เดี๋ยวผมจะมาวัดกันนะครับว่าจริงไหม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับว่า น้ำหนักในตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด บวกลบสองนะครับหัวหนักสามร้อยเจ็ดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ผมลองตีแล้วผมมองว่าเป็นไม้ที่ตีง่ายนะครับเป็นไม้เริ่มต้นที่ตีง่ายนะครับอ่ะน้ำหนักจะใกล้เคียงกับที่เขาบอกนะครับเจ็ดสิบแปดบวกลบสอง นะครับอยู่ที่ แปดสิบจุดหก นะครับโอ้น้ำหนักใช้ได้ นะครับก็เป็น ห้า ยู ต่อไปจะมาวัด balance point นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่า มันจะสามร้อยเจ็ดไหมแต่ผมมองแล้วว่าไม่น่าจะถึงสามร้อยเจ็ดนะ ดูแล้ว อ่ะ กดเป็นกล้องดูเลยครับอ่ะ ซูมด้านข้าง เห็นไหม ประมาณสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดก็ ผมให้เป็นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบวกลบหนึ่งบวกลบสองแล้วกัน นะครับค่าของแต่ละไม้ก็มันก็จะไม่เท่ากันนะเนาะ อ่าต่อไปมาวัดค่า swing weight กันครับว่าไม้นี้จะตีง่ายขนาดไหน แปดสิบจุดศูนย์ โอ้เป็นไม้ที่ตีง่ายเหมือนกันนะเลเวลหนึ่งเลยนะเนี่ย แปดสิบจุดศูนย์ โอ้ตีง่ายมากนะครับไม้นี้สวิงดีมากๆนะครับอ๋อแล้วก็ เมื่อตอนต้นคลิปนะครับผมลืมแนะนำไปอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับก็คือตัว cap ตรงนี้ ตัว cap ตรงนี้นะครับทำให้ จับได้ถนัดมือยิ่งขึ้นนะครับพอเวลาเราวางนิ้วโป้งไว้แล้วเนี่ยนะครับมันจะเข้าล็อกนิ้วโป้งได้นะครับช่วยในเรื่องของแรงดีดอะไรเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น นะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะมาสรุปนะครับ ก็ช่วงต่อไปจะเป็นตีนะครับรีวิวในการตีแล้วนะครับลงเกมว่าจะเป็นยังไงกับเจ้าตัวนี้ครับ Flutter S Zoom ของ Hundred ครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการดูรีวิวในการตีเกมไปแล้วนะครับ กับไม้ Hundred Flutter S Zoom ตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าไม้เนี้ย เป็นไม้เริ่มต้นที่ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ เป็นไม้เริ่มต้นที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมหนึ่งคือที่ใช้ได้เนี่ยต้องยกให้เรื่องของก้าน ก้านนะครับที่จะ present มากๆ เป็นก้านอ่อนเป็นก้านอ่อนและมาในรูปแบบของความเรียวของก้านเนี่ยแค่ หกจุดห้า เองทำให้การสวิงของตัวก้านเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับผมช่วงที่สองได้วัดไปแล้วนะครับ หัวอาจจะไม่ถึง สามร้อยเจ็ด นะครับ หัวยังไม่ถึง สามร้อย นะครับ ก็ลูกที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนะครับ ก้าน สปริงดีนะครับ แล้วก็การซับแรงกระแทกนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวตัว cap ตรงนี้ ในเรื่องของตัว cap ตรงนี้ นะครับผมทำให้จับกระชับมือยิ่งขึ้น มั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กระชับมืออีกจุดหนึ่งเนี่ยคือในเรื่องของตัว grip ในเรื่องของตัว grip นะครับ เพราะว่า grip เนี่ยมันเป็น grip จี หก ด้วยนะครับ ก็จะค่อนข้างการจับเนี่ยได้ถนัดมือยิ่งขึ้นนะครับ กับราคาที่ไม่ถึง สองพัน เลย นะครับ ผมว่าเออเป็นไม้เริ่มต้นที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับไม้ราคาเริ่มต้นนะครับ ซึ่งตัวอื่นแบรนด์อื่นอาจจะยังไม่มีนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแบรนด์ที่เขาอาจจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของตะไคร่ ของตะไคร่ที่มันกันเฟรมยุบตรงนี้ด้วย นะครับ ก็เป็นไม้ ตีง่าย ผมมองว่าเป็นไม้ที่ตีง่ายนะ ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นหาไม้สักไม้หนึ่งนะครับ หรือว่าได้ยันระดับแข่งขันไปเลย อีกอย่างหนึ่งลืมพูดไปนะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของจุดเด่นของไม้นี้ก็คือลูกดาด ลูกดาดลูกเล่นหน้านะครับ ผมยังมองว่าไม้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไม้ที่หัวหนักมากขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะเล่นหน้าได้ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ เล่นหน้าลูกกลางนะครับ ลูกเซฟ เวลายกไม้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ ก็อาจจะติในเรื่องของลูกตบสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใคร ใครที่ใช้ไม้ก้านกลางไปทางแข็งหรือว่าไม้ก้านแข็งเนี่ยพอหันมาเปลี่ยนมาใช้เป็นไม้ก้านอ่อนน่ะจะมีความรู้สึกอยู่นิดนึงว่าก้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสปริงเหมือนกันนะครับผมอาจจะกะจังหวะลูกยากในการตบสักนิดนึงนะครับแต่ลูกเซฟเนี่ย เออผมมองว่าอาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับก็มีการสปริงได้ดีเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบไม้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมอาจทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะไม้ตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดูงี้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับมาพร้อมกับสีถึงหกสีครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยรอบๆตรงนี้เลยนะครับสีถึงหกสีเลยเลือกใช้กันได้เลยนะครับชอบสีไหนสไตล์ไหนสีเงาสีด้านนะครับเลือกกันได้เลยทุกสีสเปคเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะครับผมอ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากกดติดตามช่อง Next Five ไปด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันครับในคลิปหน้า